นะครับตั้งแต่กระดูกอ่อนตั้งแต่พวกส่วนใหญ่ผมแนะนำปลาดีกว่าเดี๋ยวไปกินอย่างอื่นเดี๋ยวคอเลสเตอรอลขึ้นนะครับปลาตัวเล็กๆบ้างพวกตัวที่มีแคลเซียมเยอะๆกับอีกส่วนหนึ่งที่สามารถกินและเพิ่มความจำได้บ้างคือพวกเม็ดแปะกล้วย หรือพวกกิงโกะนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว2ตัวนี้เป็นตัวที่กินเพิ่มมากกว่าเดิมเพื่อช่วยในเรื่องของหน่วยความจำกับเรื่องของกระดูกเนี่ยน่าจะส่งผลค่อนข้างที่จะดีนะครับ2ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่หาได้ทั่วไปตามกิจวัตรประจำวันของเราถ้าตัวอื่นมากกว่านี้เดี๋ยวมันจะยากแล้วจะเริ่มไปหาเอาตามท้องตลาดไม่ค่อยมีแล้วนะครับเริ่มจาก2ตัวนี้ก็น่าจะช่วยได้เยอะเลยครับ
อย่างกายเพียงแค่แกว่งแขนน่าจะไม่เพียงพอนะคะเรามาแบ่งเป็น
ไม่พอไม่พอไม่พออันนี้ของวัยนะครับ
ใช่ไหมคะอันนี้นี่คือในอายุสัก
สัก60ขึ้นไป
60 ขึ้นไปนะคะวันหนึ่งหรือว่าสัปดาห์หนึ่งคุณหมอจะให้รวมกันได้สักเท่าไหร่คะ
ครับผม จริงๆแล้วเนี่ยเอาเป็นตัวเลขของทุกๆคนดีกว่านะครับผมอยากให้ออกกำลังกายได้วันหนึ่งสัก20นาทีขอละ อาทิตย์หนึ่งสัก3วันตีซะว่าวันเว้นวันเนี่ยแหละเพื่อให้หัวใจได้สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายบ้างนะครับนั่งอยู่เฉยๆเนี่ยบีบตัวน้อยเมื่อไหร่ที่เราเริ่มหอบบ้างเริ่มรู้สึกเหนื่อยบ้างหรือหัวใจได้ออกกำลังกายบ้างนี่คือการชะลอวัยอีกอย่างหนึ่งที่ดีมากเพราะบางครั้งเนี่ยเราให้เต้นธรรมดาธรรมดาอย่างนี้ไม่พอครับต้องให้เขาสูบฉีดไปบ้างแต่อย่าเยอะจนพูดไม่รู้เรื่องอย่าเยอะจนหน้าเขียวอย่างนั้นเดี๋ยวหัวใจวายนะครับเอาแค่พอประมาณพอส่วนอายุวัยรุ่นเชิญนะครับถึงจะเหนื่อยมากก็ไม่เป็นอะไรเพราะหัวใจดีกันหมดทุกคนนะครับ
เท่ากับว่าพวกเราสามารถใช้สูตรเดียวกันได้หมด อีกแล้วนะคะเห็นไหมคะเป็นเรื่องดีที่ทำให้เราอยู่ในวัยเดียวกันนะคะคือว่าวันละ20นาที แล้วก็วันเว้นวัน
ใช่ครับ
ถ้าเกินกว่านั้น
อาทิตย์หนึ่งสัก 3วัน เกินกว่านั้นยิ่งดีเป็นกำไรใช่ครับแต่ต้องมีวันให้ร่างกายได้พักบ้าง
ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าผู้สูง
ไม่ใช่ออกทุกวันบางคนผู้ชายยกน้ำหนักทุกวันกล้ามเป็นปูหมดแล้วไม่ได้ต้องพักบ้างให้ร่างกายหรือกล้ามเนื้อได้พักผ่อนนะครับตัวเราต้องพักผ่อนการออกกำลังกายก็ต้องทำอยู่ในระดับที่เหมาะสมด้วยเหมือนกันครับ
การออกกำลังกายคุณหมอคะหนุ่ยเชื่อว่าใครที่ชอบวิ่งก็จะวิ่งใครที่ชอบว่ายน้ำก็จะว่ายน้ำหรือใครที่มีเครื่องวิ่ง cross trainer ทั้งหลายนะคะ เราก็จะทำอยู่ซ้ำๆอย่างนั้นอันนั้นถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่แนะนำไหมคะ
ได้ครับบางคนชอบแบบไหนเนี่ยเหมือนคำถามที่ว่าออกกำลังกายเช้าหรือเย็นดีนี่ออกได้ทั้งหมดนะครับ เมื่อไหร่เราไปตั้งข้อเงื่อนไขเราจะไม่ได้ทำเพราะถ้าผมพูดวันนี้ว่าเช้าดีเย็นนี้กลับไปไม่มีใครออกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วออกแล้วดีกว่าไม่ออกแน่แล้วจะออกอะไรก็ตามที่เป็นการออกกำลังกายดีหมดแหละครับนะครับถ้าเราไม่ได้ไปทำอะไรที่มันโอเวอร์เกินเช่นไปปีนป่ายหล่นลงมาอย่างเงี้ยคือออกในตามเนื้อหาของประชาชนทั่วไปเนี่ยทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองชอบออกแล้วมีความสุขเนี่ยดีมากจะได้ฮอร์โมนเรื่องความสุขด้วยนะครับ
มีคำถามนิด
ค่ะคุณหมอค่ะ
มีคำถามจากข้างหลังนะครับว่า เป็นผู้หญิงนะครับอายุ 61 ปี กระดูกพรุนเนื่องจากตัดมดลูกและรังไข่ออกไปแล้วนะครับ กินยาฟอสแมกอยู่ สัปดาห์ละครั้ง แล้วก็กินยาแคลเซียมวิตามินดี ถามว่ากินยาต่างๆเหล่านี้นานเนี่ยจะทำให้ตับไตทำงานมากขึ้นไหมอันตรายไหม
โอเค เรื่องกระดูกพรุนเนี่ยเป็นเรื่องปัญหาสำคัญนะครับอาจารย์ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยที่กล่าวมาไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมเองหรือฟอสแมกเองเนี่ยถ้าอยู่ในโดสที่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญหรือแพทย์ประจำตัวปรับให้เนี่ยส่วนใหญ่ท่านจะคำนวณแล้วว่าไม่เกินนะครับแต่ต่อ2ตัวนี้เนี่ยโดยเนื้อหาถ้าเราไม่ได้ไปกินแบบมากกว่าธรรมดา10 เท่าเนี่ยส่วนใหญ่ตับกับไตไม่มีปัญหาหรอกครับเพราะฉะนั้นแล้วผมว่าที่กินแคลเซียมหรือกินฟอสแมกหรือกินพวกกลุ่มบำรุงกระดูกเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับแล้วก็เน้นย้ำว่ายังทานต่อได้ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าหมอเนี่ยเขาก็จะมีการ follow up ดูว่าตัวไหนจะให้กินเท่าไหร่แต่แคลเซียมหรือพวกตัวบำรุงกระดูกเนี่ยทำไมต้องกินไปตลอดไม่เห็นมีวันหยุดสักทีเพราะกระดูกเราเนี่ยรั่วออกไปทุกวันทางปัสสาวะ เราเติมเข้าไปเนี่ยใช่ว่าจะพอนะครับใส่เข้าไปเนี่ยแค่พอเพียงให้มันพรุนน้อยลงแต่ยังไม่พอสำหรับการหยุดไม่ให้กระดูกพรุนเพราะฉะนั้นแล้วยังแนะนำให้กินต่อครับอาจารย์
ก็มีคนถามอีกว่าเอ๊ะ60-70แล้วกินแคลเซียมจะได้ประโยชน์หรือถามนี้ถามบ่อยมาก
ดีกว่าไม่กินดีกว่าไม่กินแต่ถามว่าล้มแล้วจะหักไหมตอบไม่ได้ ล้มแล้วจะหักไม่หักขึ้นอยู่กับบุญกรรมเก่าที่ติดมาแต่ถามว่า
แต่อย่าลองล้มนะคะ
ปล่อยให้มันรั่วไปโดยไม่เติมอะไรเลยเนี่ยอันนั้นถือว่าเสี่ยงไปหน่อยครับถือว่าเสี่ยงไปหน่อยเพราะโดยตามเนื้อหาแล้วแคลเซียมก็ยังเป็นเนื้อมวลกระดูกที่จำเป็นสำหรับมนุษย์ในการใช้ชีวิตต่อไปนะครับ
ก็ควรจะเติม ครับมีอีกคำถามหนึ่งว่าดีท็อกด้วยน้ำอุ่น ทุกสัปดาห์ เป็นอันตรายหรือเปล่า
ดีท็อกซ์ในที่นี้คืออะไรเอ่ยคือใส่เข้าไปในก้นนะป่ะหรือยังไงฮะ ดีท็อกซ์นี่มีหลายอย่าง
ใส่ก้นครับ ใส่ก้นใช่ไหมใส่ก้นครับ
ถามผมนะครับตัวนี้ไม่มีวารสารหรือว่าบทวิจัยทางการแพทย์รองรับกับอีกอย่างหนึ่งอะไรที่เป็นทางออกไม่ควรใส่อะไรเข้าไปนะไม่ควรสวนทางเข้าไปผมว่าเรื่องดีท็อกซ์สำหรับผมอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวว่าไม่ค่อยแนะนำนะครับไม่ค่อยแนะนำบางอย่างเนี่ยเราจะเห็นว่าบางช่วงบางตอนในบ้านเราเนี่ยมีการฮิตเหลือเกินในการใส่เข้าไปทางก้นใส่กาแฟใส่สวนล้างลำไส้ใส่อะไรก็ตามแต่หลักการเหล่านี้เนี่ยในความรู้สึกของคนไข้รู้สึกว่าเอ้ยโหสะอาดลำไส้สะอาดแต่มนุษย์เราลำไส้ไม่ต้องสะอาดนะครับมันมีแบคทีเรียอยู่2ชนิดชนิดดีกับชนิดไม่ดีเมื่อไหร่เราไปล้างของออกไปหมดของไม่ดีก็ออกของดีก็ออกสุดท้ายจะกลายเป็นลำไส้ไม่มีภูมิต้านทานกินอะไรก็ท้องเสียกินอะไรก็ท้องผูกแล้วอาจจะไปกระตุ้นกลุ่มมะเร็งลำไส้ได้ด้วยผมว่าสิ่งเหล่านี้ยังไม่รองรับและก็ยังไม่แนะนำครับดันครับ
ขอบคุณมีอีกหนึ่งคำถามนะ
ค่ะ เรียนถามอาจารย์นะคะ มีคำคุ้นเคยที่เห็นในหนังสือหรือว่าตามทีวีตามทั่วๆไปเนี่ยนะคะ ในเรื่องของคำว่าอนุมูลอิสระกับคำว่าสารต้านอนุมูลอิสระ ยาต้านอนุมูลอิสระ ขอรบกวนอาจารย์ ได้ให้ความกระจ่างนิดนึงในค่ะ
ได้ครับได้ครับ สารอนุมูลอิสระ คือศัตรูตัวร้ายของร่างกายเรา ภาษาอังกฤษเรียก free radical นะครับสารอนุมูลอิสระก็คือตัวที่จะมาเข้ามาแย่งชีวิตเรานี่แหละ เป็นตัวตัวหนึ่งที่เข้ามาตรงไหนมีของดีเขาก็ไปแย่งมา สารอนุมูลอิสระคือสิ่งที่เกิดขึ้นได้จากอะไรบ้าง อันดับหนึ่งความเครียด สูบบุหรี่กินเหล้า อยู่ใน เนี่ยสี่แยกปทุมวันเนี่ยฝุ่นควันเยอะๆนะครับ กินข้าวนอกบ้านกระทะดำๆอาหาร จีนที่เราชอบกินก็หอมๆนี่แหละนะครับ อาหารกระป๋อง <coughs> หมึกปากกาหรืออะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่อยู่ในรอบตัวเรา สรุป free radical คือสิ่งที่อยู่คู่มนุษย์ เพราะเป็นตัวที่ทำให้เราเป็นไปตามธรรมชาติคือเราแก่ลงนะครับ นี่คือที่มาว่ามนุษย์เมื่อพัฒนาไปมากขึ้น เขาก็คิดค้นสิ่งที่เรียกว่า antioxidant หรือสารต้านอนุมูลอิสระ หรือตัวฆ่าอนุมูลอิสระนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็คือสิ่งที่เรามีครับ วิตามิน การกินพืชผักผลไม้ การกิน อาหารให้ครบ 5 หมู่ การกินวิตามินเสริมเข้าไป ตัวที่ขึ้นชื่อว่าเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระให้ดี ก็คือวิตามินซี กินวิตามินซีอย่างเดียวยังได้ผลไม่เท่าไหร่ ยังถือว่าไม่เก่งจริง วิตามินซีเนี่ยเมื่อกิน 1 จะออกฤทธิ์ได้ 1 ถ้ากินคู่กับวิตามิน E จะออกฤทธิ์ได้ 3 เท่า ถ้ากินคู่กับโคเอนไซม์ Q10 จะออกฤทธิ์ได้ 5 เท่า สรุปแล้วถ้าเรากินวิตามินซีคู่วิตามิน E คู่โคเอนไซม์ Q10 จะได้ผลดีมาก แม้กระทั่งเรื่องผิวก็จะดีขึ้นด้วยนะครับ เมื่อไหร่สารอนุมูลอิสระน้อยลง ผิวพรรณก็จะกระจ่างขึ้น รอยย่นน้อยลง ร่างกายดูดีขึ้น แข็งแรงขึ้น ชะลอความชราได้เป็นคำถามที่ดีครับ นี่คือสิ่งที่บอกว่าตัวดีๆสำหรับวัยรุ่นแถวนี้อยากกินกิน C ได้ กิน E ได้ กินโค Q10 ได้ กินบวกกันเมื่อไหร่ได้ประโยชน์มากกว่าเดิมนะครับ
แล้วต้องทานโปรไบโอติกไหมคะ เขาบอกเดี๋ยวนี้เขามีแบคทีเรียดีๆมาให้เราทานจำเป็นไหมคะ
โปรไบโอติกจริงๆแล้วเป็นแบคทีเรียที่เรามีกันอยู่แล้ว แต่เฉพาะบางเคสบางคนที่มีอยู่น้อย กินเข้าไปเพื่อทำให้การขับถ่ายดีขึ้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องกินทุกคนนะ เราจะเห็นอยู่ในโยเกิร์ตเองอยู่ในอะไรเองก็ตามเนี่ย เป็นหลักการที่จริงๆแล้วผมว่าร่างกายมนุษย์เราเนี่ยมีอยู่แล้ว ยกเว้นบางคนที่มีปัญหาจริงๆแล้วมาปรึกษาหมอแล้วตรวจเลือดแล้วว่าขาด ตรวจอุจจาระแล้วว่าขาด ค่อยใส่เข้าไปนะครับ แต่ถ้ากินไปก็ไม่ได้เดือดร้อนครับ เพราะปัจจุบันนี้เนี่ยแบคทีเรียตัวร้ายเนี่ยอยู่รอบตัวเราไปหมดไม่ว่าจะเป็นหมูปิ้งหนึ่งไม้ที่อยู่ข้างถนนส้มตำที่เรากินกันทุกวันที่เขาตำให้เราเนี่ยสิ่งเหล่านี้มีตัวไม่ดีอยู่เยอะเราจะใส่ตัวดีไปบ้างเพื่อต้านก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มที่กลางๆแล้วกันอยากกินกินได้ถึงไม่กินก็ไม่ได้แย่กว่าเขามากนักนะครับ
ค่ะแม้เวลาเดินเร็วนะคะตอนนี้ใกล้จะ6 โมงเย็นแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะต้องร่วมกันเคารพธงชาติ <laughs> ค่ะเรารักชาติท่านผู้มีเกียรติคะเรื่องของการชะลอวัยที่คุณหมอตนุพลได้เรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเห็นเลยว่าเราทำได้ด้วยตัวเราเองว่าจะให้แก่หรือไม่แก่
ครับ
แล้วความเชื่อที่ว่าโอ้โหจะดูรวยดูภูมิฐานเลี้ยงพุงเข้าไว้มากๆให้หลามเยอะๆเดินแอ่นๆหน่อยนะคะเป็นความคิดที่ผิดเราเปลี่ยนได้แล้วนะคะแล้วหลักการรับประทานหลักการดำเนินชีวิตคุณหมอได้ให้มาค่อนข้างจะครบถ้วนทีเดียวแต่ยังไงก็ตามเป็นศาสตร์ที่ลึกคุณหมอเองจะต้องจบทางด้านแพทยศาสตร์ก่อนนะคะคุณผู้ชมคะคุณหมอต้องจบทางด้านแพทยศาสตร์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับต้องจบแพทย์ก่อนครับ
ที่ ศิริราช
ครับผม
แล้วถึงจะไปเรียนต่อนะคะทางด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยหรือว่า anti aging ที่ชิคาโกสหรัฐอเมริกา
ครับผม
แล้วกลับมาในฐานะของ ผู้อำนวยการไม่ได้หมายความว่าอย่าดูหน้านะคะประสบการณ์ที่ช่ำชองค่ะและพวกเราเองก็มีโอกาสที่จะเป็นเช่นนี้ได้เหมือนกันเพียงแต่เราจะต้องรู้จักดูแลตัวเองให้ถูกทางนะคะอย่างที่คุณหมอได้แนะนำคุณหมอคะมาถึงตรงนี้เนี่ย หนุ่ยเองอยากจะฝากว่า ถ้าหากใครก็ตามนะคะมองเรื่องนี้เป็นเรื่องยากอยากจะบอกว่าไม่ใช่เลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้เรามีเหมือนกับเป็นศูนย์ของการชะลอวัยเยอะแยะเลยที่โรงพยาบาลกรุงเทพเราจะใช้ชื่อว่าอะไรอะคะ
ใช่ครับ ที่โรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ยโปรเจกต์ anti aging เนี่ยเราใช้ชื่อว่า
ค่ะ
Royal Life นะครับ
Royal Life นะ คะ
Royal Life Anti Aging Center ครับอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพซอยศูนย์วิจัย
ค่ะ ค่ะอันนั้นคือเราก็จะเปิดสำหรับทุกเพศทุกวัย
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เป็นศูนย์สุขภาพก็ว่าอย่างนั้น
ใช่ครับต้องมานั่งคุยกันก่อนว่ามีปัญหาอะไรจะได้ดีไซน์ได้ถูกต้องว่าควรจะตรวจอะไรเพราะที่เล่ามานี่เยอะมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตรวจหมดเลยไม่ไหวนะครับก็จะมาเจาะลึกให้เหมาะกับสิ่งที่คนไข้คนนั้นมานั่งแล้วก็ กังวลกับร่างกายตัวเองหรือว่าหมอเห็นแล้วว่าน่าจะขาดตกบกพร่องแล้วควรจะตรวจนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็จะเป็นเรื่องราวต่อจากนี้ไปลึกกว่านี้แล้วครับ
นะคะคุณหมอฝากทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งไหมคะเพื่อที่เราทุกๆคนเนี่ยนะคะจะได้ก้าวไปด้วยกันและเราจะอยู่ได้120ปีเขาบอกว่าเซลล์อยู่ได้120ปีทำได้ไหมคะคุณหมอคะ
ใช่ครับใช่ครับทำได้ทำได้ครับทำได้ครับ
ทำได้นะคะทุกๆท่านทำได้
ทำได้ครับถ้าตั้งใจจริงๆเนี่ยทำได้ทุกคน
งั้นเริ่มต้นเลยขอให้ก้าวแรกของเราเป็นเรื่องของ
ครับ ครับ จริงๆสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับในคนทุกคนใน โลกใบนี้นะครับทำงานหนัก เรียนหนักใช้ชีวิตหนักได้ แต่ต้องเผื่อเวลาไว้ดูบริษัทที่สำคัญที่สุดด้วยคือร่างกายเรา เมื่อไหร่เราลืมดูแลเขาไปเมื่อไหร่เราใช้เขาหนักเหลือเกินเมื่อนั้นคือวันที่เขาก็จะไม่รักเราแล้วเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับทิ้งท้ายไว้ว่าทั้งหมดทั้งปวงเป็นเนื้อหาวิทยาศาสตร์ที่ดีแล้วก็จะก้าวไปไกลกว่านี้แต่สิ่งที่ประชาชนผู้สนใจส่วนใหญ่จะทำได้คือการดูแลความสุขให้มีเยอะๆลดความเครียดออกกำลังกายและกินตามที่ผมบอกเมื่อกี้ ดีขึ้นเยอะแน่นอนนะครับ
นะคะหลัง6 โมงคาร์โบไฮเดรตอย่าให้เข้าไปนะคะแป้งทั้งหลายนะคะจำเลยนะคะนี่เป็นกฎแรกสำหรับหนุ่ยเลยเพราะว่าทำยากอยู่นะคะแล้วก็นอนก่อนเที่ยงคืนที่สำคัญอย่าลืมออกกำลังกายน้ำสะอาดก็จำเป็นนะคะ ท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านคะหนุ่ยขออนุญาตฝากนิดนึงได้ไหมคะว่างานที่เราเริ่มมาคุยกันในเรื่องของการชะลอวัยเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากๆแล้วก็ที่เกิดขึ้นมาตรงนี้ได้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าทุกๆท่านนะคะ ได้อยู่ภายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารของ ราชวงศ์จักรีและอีกหลายๆนะคะที่เป็นบรรพบุรุษของไทยเราจนกระทั่งถึงทุกวันนี้นี่คือความกตัญญูนะคะที่ได้จัดงานนี้ขึ้นมาสมเด็จพระบรมราชชนกท่านทรงทำให้เรามีพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่นะคะแล้วงานในวันนี้เนี่ยเราจะมีไปจนถึงวันที่ 8จะมีเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันนะคะแล้วก็จะมีกิจกรรมอีกมากมายที่อยากจะเรียนท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านว่าบอกต่อๆกันนะคะแล้วก็มาร่วมกันทำสิ่งดีๆที่นี่นะคะ คุณหมอจะฝากอะไรเพิ่มเติมไหมคะในฐานะที่ก็เป็น ต้องบอกเป็นลูกศิริราชเป็นลูกของพระองค์ท่านด้วยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับก็ยินดีนะครับที่วันนี้ได้มาพูดในฐานะผมเองก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาที่ ของพระบรมราชนกนะครับหรือเราเรียกกันว่าพระบิดานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใน วันนี้ที่ได้มาช่วยงานไม่ว่าจะเป็นงานของท่านอาจารย์สมบัติเองหรือว่าในตัวแทนของศิริราชเองเนี่ยก็ หมอทุกคนก็ยินดีช่วยเหลือประชาชนนะครับเพราะในซะก็เราสืบทอดเจตนารมณ์ของท่านมาแล้วเพราะฉะนั้นทุกคนที่เป็นคนป่วยหรือไม่ป่วยก็ตามเราก็จะดูแลอย่างเต็มที่นะครับเพราะเมื่อก่อนเราดูแต่คนป่วยตอนนี้เราเริ่มมาดูคนไม่ป่วยด้วยแล้วเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับเราก็จะอยู่ข้างๆท่านทุกคนนี่แหละ
กราบขอบพระคุณนะคะคุณหมอคะขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพที่ดีนะคะแล้วก็มีพลังนะคะแล้วก็เราไม่ชราหนูใช้คำว่าไม่ชราหนูเชื่อว่าเราทำได้เหมือนกับคุณหมอนะขอเสียงปรบมือให้กับคุณหมอที่มอบความรู้ให้กับเรานะคะนายแพทย์ตนุพลวิรุณหการุณค่ะท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์บางกอก Royal Life Anti-Aging โรงพยาบาลกรุงเทพนะคะขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณคุณหมอสมบัติและท่านผู้เกียรติทุกๆท่านนะคะที่ทำให้เรื่องราววันนี้ทำให้พวกเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ในนามของมูลนิธิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกนะครับขอขอบคุณคุณหมอตนุพลนะครับแล้วก็คุณหนุ่ยเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ให้เกียรติมา ให้ความรู้กับประชาชนนะฮะกับของงานของเราเป็นอย่างยิ่งในวันนี้นะครับขออนุญาตเชิญคณะกรรมการมูลนิธินะครับมอบของที่ระลึกนะครับขึ้นด้านบนนี้ครับ ขออนุญาตถ่ายรูปร่วมกันนี้เนี่ย